ตอนอยู่กับกูอะกูหวังเไรถึงนั่นแหละไปสามเซตึ้งตึ้งตึีงตึ้่ตึ้งตึ้งตึ้มตึ้ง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 ตึตึ้ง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 ตึ้ใต้มตึ้มตึ้ตึ้งตึ้มต้งตึ้งตึ้งตึ้ตึ้งตึ้งตึ้มตึ้งตึงตึ้งตึ้งตึตึ้มตึ้ตึ้งตึ้ตึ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 ต้ เวลาสอบเนี่ยเวลาเราสอบตกเนี่ยเราต้องสอบแก้เข้าใจไหมลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โหไอ้จริงอยากให้สู้มันแก้ไอ้นี่เงี้ยออกแตกเลยลุกขึ้นมาแล้วไอ้ไก่สอบตกมั้งเอาเร็วๆเอ้าคุณอยากให้จะคลิปมานั้นต่อคุณต้องทำเรือนี้จะล้มคนเดียวไม่ได้ฮะเอาเลยเรือหนึ่งเต็มที่ใครๆุณจะทำได้คุณพลาดคนนึงอ่ะครับ